สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ มาพบมาพ้อกับ TV บ้านๆคือเก่าแหละครับมื้อนี้ มื้อนี้ พาพี่น้องนะครับมาลงทะเลคือเก่าแหละครับ เดี๋ยว TV บ้านๆนะครับผมสิพาพี่น้องนะครับไป เบิ่งนะครับเพิ่นมา หาหอยลายนะครับผม ยามกลางคืนนะครับ เพราะว่าเป็นหยัง จังมาหายามกลางคืนวะติเพราะว่า น้ำลดครับผมน้ำทะเลลงนะครับช่วงเวลานี้นะครับผม เพิ่นก็พากันมาหานะครับเดี๋ยวทีวีบ้านๆนะครับ สิพาพี่น้องไป เบิ่งนะครับว่าเพิ่น ได้ หอย กันหรือบ่นะครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องนะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ ก็จะเห็นแสงไฟนะครับผม แสงไฟ นะครับของอ่าคนเกาหลีนะครับ เพิ่นมาหา อีปูนะครับผมมาหาปูม้าเนาะ นี่แหละครับผม ช่วงเวลาน้ำลดนะครับเพิ่นก็พากันออกมาหาปูม้านะครับผม มาหาปูม้านะครับเดี๋ยวมื้อนี้เราไปเบิ่งนะครับว่า สิได้อัน หอยลายนะครับ บ่นะครับมาหา ยาม ค่ำๆนี่แหละครับผม ช่วงน้ำทะเลลงนะครับผม อาจังไดก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม ให้ทีวีบ้านๆนำด้วยครับเด้อ พูนแหละครับเห็นแต่ไฟ เหลี่ยมแมบๆอยู่นะครับเพิ่นหา หาหอยลายนะครับ บริเวณนี้น้ำก็ลดลงไป หลายเติบแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่น หาหอยลายนะครับพุ่น กำลังนั่งขวดอยู่
เขาส่งไปให้เล่าไม่แล้วก็เบอร์โทรอีกว่าหันอันอันเก่านั่นล่ะ
อันที่ส่งไปให้ไหมอันนั้นน่ะ เออ เออที่หลังนั่นละ อืม
โอ้
โอ้ย ยาย
มันหลายโพด
จะบอกหนึ่งให้เจ้าฟัง
ปลา
เยอะไหม
ย่ายังไงปลาตัวหัน
โอ้ปลาติ
เยอะไหมเยอะไหม
เยอะมากปลา
โอ้ไม่เยอะหรอกพ่อใหญ่หลาย
อืม
มีแต่หอยจะถือกลับยังไงนี่น่ะ
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับมาดูกัน ว่าได้หลายส่ำใดนะครับ เอา ได้
ตอนไหนเยอะตัวละผ้า
เอ อ
เอาไหม
ขุดไปหมองไหนก็มีแต่หอย
มือครับพี่น้องเอ้ยมีแต่หอยลายนั่นเลย เกือบเต็มคุครับ
บ่มีปูเด้อเสีย
พวกนะ
ได้หลาย โอ้
ตัวใหญ่เหรอ
เอา
นั่งเอาอยู่หมองเดียว
อันนี้ก็ได้เนาะ
จะว่ามันคือใหญ่แต่จะเอาเมื่อไหร่บ่
ผู้ใดสั่น
นี่แหละครับผม ช่วงน้ำลดนะครับก็มา เบิ่งเพิ่น หาหอยลายนะครับ ได้เกือบ เต็มคุนะครับพี่น้อง บริเวณนี้ก็จะเป็นหาดทรายนะครับเนาะช่วงน้ำลด
จอจอไฟใหญ่นี่ก่อน บ่มันมีไฟโอ้ไฟใหญ่เบิด แต่นงอนอีกจัง
แบด
ไว้
มาเอาหอยลายนะครับผม ช่วงน้ำลดนะครับ อาจจะเป็นยามมื้อคืนนะครับผมน้ำมันลดเนาะ น้ำทะเลลดนะครับ เอาเอาไว้ คลิปหน้านะครับพ้อกันใหม่นะครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับที่รับชมคลิปนะครับผม สวัสดีครับผม